97ก็จะมีกระต่อลูกค้าเลยกับ Toyota Hilux Revo Second Cab คุณลูกค้าเอ็นที่ครับคันนี้ manual four นะครับปีจะ2011 2,800 ซีซีเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ลูกค้าส่วนแบบนะครับมีค่าภาษีค้างชำระอยู่ที่ 1,377 บาทด้วยครับ
หมายเลข97นะคันนี้กับ Toyota Revo คันนี้กับ Toyota Revo กับไป21 2,800 ซีซี manual นะคันนี้ค่ะคันนี้กับรีโวสกิลสัจบัตที่ manual four นะ manual four ค่ะภาษีเขาไว้มีด้วยแสนมาค่าของยาซิต้นมีราคาจะจ่ายดีในการมีด้วยค่ะคันนี้เลยเสนอราคาได้คุณรับเท่าไหร่ดี
เสนอราคาได้เลย
เสนอราคาได้เลยคุณรับค่ะคันนี้เอาไปเลย360,000 บาท
รับไป360,000 บาท
ซื้อได้เป็นราคาเลยค่ะ360,000 บาท manual four 2.8คันนี้
เปิดราคาได้เลยครับ
2.8เดือนที่ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะออนไลน์มาแล้วนะสู้ต่อไปต่อราคาหน้าเสนอมาสองมาสิบประตูราคาสองมาสิบสิบต่อกันได้ค่ะแต่เสนอมาสิบประตูเสนอมาสิบมันเตะหกพันแปดประตูราคาสองแปดจุดราคาเป็นราคาสู้ต่อไปได้สองประตูราคาสองสองสี่สี่ราคาเป็นราคาสู้ต่อไปต่อได้ค่ะแต่เสนอมาสิบประตูราคา37.8เสนอมาเป็นสองสองสี่ราคาเป็นราคาออกประตูราคาสามพันแปดสามแปดราคาเป็นราคาก็สี่แล้วค่ะสองก็สองสองราคาเป็นราคาสู้ต่อไปต่อได้ค่ะสองก็สี่ก็สี่หกก็แปดแล้วค่ะสองก็แปดราคาเป็นราคาสู้ต่อไปต่อได้สองก็แปดราคาเป็นราคา400,000ไหม40
ครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ
บาทมาเลยนะคะ40 บาทมาแล้วขอบคุณค่ะมากเลยเชิญได้ค่ะ40 บาท10 บาท10 บาทไปแล้วค่ะ40 บาท10 บาท2,000นับเปิด 10 บาทน้ำสอง 40 บาทออนไลน์ออนไลน์นะมากกว่านี้รีบตัดสินใจรีบยกนะคะ410,000ราคาไปแล้วค่ะออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ6,000ที่ลานค่ะ400,000
รับเลยครับ สองครับ
บาทเป10 บาท10 บาท10 บาทนับเปิด 10 บาทน้ำสอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับ
400,000 บาทราคาที่ลานประมูลออนไลน์นะขออภัยค่ะ400,000 บาทราคาอยู่ที่ออนไลน์30676นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 406,000 บาทคุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30676 ครับป้ายหมายเลข 30676 บนไป 406,000 บาทขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยนะครับ